สวัสดีครับข่าวกีฬานี้เริ่มกันที่ชมรมบาสเกตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับรับเชิญเข้าร่วมการแข่งขันบาสเกตบอลนัดกระชับมิตรกับทีมมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวเพื่อเตรียมสู้ศึกกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ สหพันธ์บาสเกตบอลแห่งประเทศลาวดำเนินการเตรียมความพร้อมของทีมบาสเกตบอลทีมมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวรวมถึงการทดลองสนามคณะกรรมการและด้านอื่นที่เกี่ยวข้องก่อนลงสู้ศึกกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่กำลังจะมาถึง โดยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับ ทางสมาพันธ์ได้ได้ให้ความไว้วางใจและเชิญทีมบาสเกตบอลสังกัดชมรมบาสเกตบอลราชภัฏอุดรธานีเข้าร่วมการแข่งขันนัดกระชับมิตรกับทีมบาสเกตบอลทีมชาติลาวณสนามกีฬาแห่งชาติลาว นครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวครับ โดยการแข่งขันในประเภททีมชายระหว่างทีมมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวพบกับทีมราชภัฏอุดรธานีผลปรากฏว่าทีมมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวเป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์ แปดสิบสี่ต่อ เจ็ดสิบเจ็ด คะแนนครับ และในประเภททีมหญิงครับทีมราชภัฏอุดรธานีเป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์ หกสิบห้าต่อ ห้าสิบห้า คะแนน